วันนี้นะคะแม่เจบีจะพามาดูพระจันทร์ค่ะทุกคนคะพระจันทร์ที่สิงคโปร์เหมือนที่ไทยหรือเปล่าคะมันก็เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่คนละประเทศแค่นั้นเองแม่เจบีก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศพระจันทร์ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะทุกคนคะนี่คะสวยไหมคะทุกคน นี่นะคะแม่เจบีก็เก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะยามค่ำคืนประเทศสิงคโปร์นะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือรถไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้าที่นี่เขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที นะคะทุกคนค่ะอันนี้คือรถไฟฟ้าเอ่อขาออกนะคะทุกคนค่ะจะเห็นอีกฝั่งนึงเนาะมันคือขาเข้านะคะมันก็เป็นภาพวิวที่สวยมากค่ะทุกคนค่ะนี่เห็นไหม เป็นภาพแบบมองเห็นดวงจันทร์แล้วก็เห็นรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะเลื่อนผ่านคือมันสวยมากค่ะแม่เจบีก็อยากให้ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะคะประเทศสิงคโปร์ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะแม่เจบีก็อยู่เอ่อแถวชานเมืองเนาะ รถก็ไม่ค่อยเยอะคนก็ไม่พลุกพล่านนะคะทุกคนค่ะ นี่แม่เจบีก็เก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นไอ้ตรงหน้านะคะคือสถานีรถไฟฟ้านะคะทุกคนค่ะสถานีรถไฟฟ้าเอ่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งมุมนะคะรถกำลังจะเข้าสถานีเนาะ นี่ อันนี้คือใต้ตึกบ้านแม่เจบีนะคะมองขึ้นไปก็จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้นะคะแม่เจบีก็เก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นนะเพราะว่าเออมันคือเทศกาลไหว้พระจันทร์เนาะพระจันทร์ก็จะเต็มดวงนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยมองขึ้นไปนะคะจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะมันก็จะเห็นดวงจันทร์แบบว่าเต็มดวงแบบนี้นะคะ นี่ตึกรามบ้านช่องของชาวสิงคโปร์ก็ยังเปิดไฟอยู่เนาะยังไม่ดึกมากนะคะทุกคนค่ะมันก็จะสวยเนาะเพราะว่ามันเปิดไฟไงตึกมันมีหลายชั้นพอมันเปิดไฟมันก็ดูสวยใช่ไหมคะทุกคนแล้วมองเห็นดวงจันทร์อีกโอ้ยิ่งสวยไปใหญ่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนเรานะคะ แม่เจบีก็เก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนเนาะ ตรงนี้นะคะก็คืออีกมุมมุมนึงนะคะของประเทศสิงคโปร์ที่สามารถมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงแบบนี้นะคะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดเอ่อหนึ่งทุ่มเนาะหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มประเทศสิงคโปร์นะคะทุกคนค่ะก็จะเห็นเป็นดวงจันทร์เป็นสีส้มๆนะคะสวยมากค่ะอันนี้ก็คือเอ่อตึกรามบ้านช่องของชาวสิงคโปร์นะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่จะบีซูมให้เห็นนะคะว่า มันเป็นเอ่อสีส้มนะคะมันเป็นสีส้มสวยมากค่ะทุกคนค่ะมันจะสลัวสลัวแล้วเป็นแบบสีส้มนะคะทุกคน แม่เจบีเห็นภาพเนาะแม่เจบีก็แบบอุ้ยนึกนึกอยากเอามาให้ทุกคนได้เห็นนะเพราะแม่เจบีเห็นว่ามันสวยนะก็อยากจะแชร์ความสวยให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะทุกคนเนี่ยคือสวยมากค่ะมันจะออกเป็นแสงสีส้มๆส้มนะคะทุกคนค่ะแล้วมันไม่ได้ส่องแสงสว่างมากเนาะมันส่องแสงแบบเอาส่องแสงสีส้มนวลๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เห็นแบบใหญ่เต็มดวงเหมือนใกล้มากค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่เจบีนะคะจะพามาดูสถานีรถไฟฟ้านะคะนี่นะคะ อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้านะคะทุกคนค่ะแม่เจบีอยู่ชานเมืองนะรถไฟสถานีรถไฟฟ้าก็จะอยู่ชั้นลอยฟ้าแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นในเมืองนะคะสถานีรถไฟฟ้าหรือรางรถไฟฟ้านะคะมันจะอยู่ใต้ดินค่ะทุกคนค่ะเขาจะเอาไปฝังไว้ในใต้ดินนะคะเออก็เป็นรถไฟคันเดียวกันนี่แหละแต่วิ่งลงใต้ดินนะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือตึกรามบ้านช่องของชาวสิงคโปร์นะคะ นี่คนไม่เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นชานเมืองไงชานเมืองรถไม่เยอะคนไม่เยอะนะคะทุกคนค่ะ สิงคโปร์แต่ว่าเอ่อชานเมืองที่บ้านแม่เจบีอยู่นะคะ ก็มีรถ รถไม่ใช่รถ <laughs> รถบัสแล้วก็รถ เอ็ม อาร์ ที ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เนี่ยปิดบริการตอนเที่ยงคืนเหมือนกับในเมืองทุกอย่างเลยนะคะ